ก่อนไปเรื่องราวนี้เอาข่าวล่าสุดก็ในตามครับ ซึ่งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ในหลวง พระพระราชนีครับ พระราชทานพระบรมราชโอวาท ให้ครม.อนุทินเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสุทิดา พระราชทานพระบรมราชโอโรกาสให้ครม.อนุทินเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนจะรับหน้าที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จ พระมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสุทิดาเสด็จออกณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ นายพิพัฒน์ราชกิจประการรองเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงคมนาคม นายโสพล ซามโรมสารัม รองนายกรัฐมนตรีนายบวรศักดิ์อุ วรรณโน เป็นรองนายกรัฐมนตรีนายเอกนิตินิติทัศน์ประภาส เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลังร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เป็นร้อยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสุชาติชมกลิ่น เป็นนายเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายภราดร ปริศนานันทกุล เป็นนายกรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวสุภามาศอิสระภักดี เป็นนายกรัฐมนตรี และประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายณัฐพินทร ศรีสรรพาน เป็น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสันติปิยทัศน์เป็นนายกรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์เป็นรัฐมนตรีว่า กระทรวงกลาโหม พลโทอดุลบุญธรรมเจริญเป็น รัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงกลาโหม ต่อมาพลโทอดุลบุญธรรมเจริญเป็นรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงกลาโหม นายวรพัฒน์ธัญญาวงศ์ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงการคลัง นายสิงหศักดิ์ พวงเกตแก้ว เป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงการต่างประเทศ นาย อันทกรสิริรัตยากร เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายอัคราพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล เป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายอามิน มัก ยูโซ เป็นรัฐมนตรีช่วยการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายณเรศธำรงทิพยกุล เป็นรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางสาวมาริกาจีรพันธ์วานิช เป็นรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงคมนาคม นายชัยชนกชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายอรรถพล ฤทธิพิบูล เป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงพลังงาน นางสุภจิตสุธรรมพันธ์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายอนุทินชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงมหาดไทยอีกตำแหน่งหนึ่ง นายทรงศักดิ์ทองศรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงมหาดไทย นายศักดาวิเชียรศิลป์ เป็น รัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงมหาดไทยนางสาวศศิธรกิติ ธารกุล เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจตรี รุต รุทธพงศ์นาวรัตน์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนางสาวตรีนุชเทียมทองเป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงพลังงาน ขออภัยครับ เป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงแรงงานนะฮะ นางสาวสปินาชัยเสนสปินาไทยเสนนะครับขออภัย นางสาวซาบีดาไทยเสน เป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงวัฒนธรรม นางรัตนมนพินโยสินวัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นาย องอาจวงศ์ประยูรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงศึกษาธิการ นายพัฒนาพร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงสาธารณสุข นายวรโชค สุคนขจร เป็นรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงสาธารณสุข นายธนากรวังบุญคงชนะเป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงอุตสาหกรรมจ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงอุตสาหกรรมครับทั้งนี้ในโอกาสนี้ครับนางณัฐ จีณัฐจรินทร์อนันต์ศิลป์ เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยทั้งนี้คณะรัฐมนตรีกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งรักษาเอาไว้ และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประทานพระราชดำรัสเพื่อแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ความสำคัญต่อหนึ่งว่าเราขอให้ท่านนายก รัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมีจิตใจที่เข้มแข็งมีความมานะบะบัน และประสบความสำเร็จอันเป็นมงคล ที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาชาติประเทศชาติและประชาชนและขอให้มีสติปัญญาที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่จะ จงมีอยู่ให้เป็นไปด้วยดี และขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน หลังจากเสร็จสิ้นนะครับเป็นการภารกิจของนายกเอ่อภารกิจของบริษัทปฏิญาณตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก่อนหน้านี้ฮะ ด้านรัฐบาลหลายคนก็ได้ติดตามกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งหลายคนก็ เอาจริงนะครับผมหลายคนก็ติดตามนะก่อนหน้านี้ครับเอ่อหลายคนพรรคเพื่อไทยก็น่าติดตามกันนะฮะหลังจากไปครับไปแล้วซึ่งตอนนี้ครับอนุทินนะครับ เอ่อสามสิบห้านะฮะที่ปฏิบัติตามหน้าที่นะครับซึ่งหลังจากที่ เอ่อคอรมอพิเศษต่อสภาครับ แล้วก็ ก่อนที่จะนำถวายสัตย์สัตย์ปฏิญาณตนนะฮะซึ่งตอนนี้ครับถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นที่เรียบร้อยครับ ก่อนหน้านี้ครับนำนายกรัฐมนตรีนำถ่ายรูปหมู่คณะคอรมออนุทินหนึ่งครับ กวักมือเรียก พร้อมเฟรมฟอร์มเซลหนูนัดเฮง ก่อนจะนำเข้าตึกบัญชาการครับ เมื่อ ยี่สิบสี่ กันยาที่ผ่านมานะครับเอ่อนายกรัฐมนตรีนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาถ่ายภาพร่วมหมู่กันด้านหน้าสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า ผู้สื่อข่าวรายงานหลังจากคอรมอถ่ายภาพหมู่เสร็จสิ้นนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และคณะรัฐมนตรีได้เดินทางมาตึกบัญชาการหนึ่งเพื่อรวบรวมกัน ห้องประชุม ห้าหนึ่งศูนย์ รอเวลาไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณที่พระพระที่นั่งอมรสถานพระราชวังดุสิตเวลา สิบแปดนาฬิกา นะครับ ซึ่งวันนี้ครับบรรยากาศนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นไปเรียบร้อยนะครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวนะครับได้เห็นเดินมาตึกบัญชาการหนึ่ง นายก รัฐมนตรีได้กวักมือเรียกร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ พร้อมให้เดินด้วยข้างๆ และแซวว่าอารมณ์ดีว่าหนูนัดเฮงอ่าคุณผู้ชมครับก็ถือได้ว่าน่าติดตามกันนะฮะเอาจริงๆนะถ้าผมเป็นแบบนี้ก็น่าจะซึ่งวันนี้ครับหลังจากเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือหลายท่านก็ผมเอาจริงนะนะฮะ คณะเสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรี นะฮะซึ่งตอนนี้ได้รับการ ชื่นชมเป็นที่เรียบร้อย คือหลายคนก็ติดตามครับทางด้านของซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ คือนายอนุทินครับ ฟิตประชุมคอรมอนัดพิเศษญาติยาวสามชั่วโมงเลิกสี่ทุ่ม บอกคุมความมั่นคงเองนะครับปลื้มปิติรับพร จะฟ้าฟ้าบริหารแผ่นดิน สนองเดชะพระคุณนะครับ ทางด้านของเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษ ใช้เวลาเพียงประชุมนาน สาม ชั่วโมง นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้นำคณะรัฐมนตรีเฝ้าแถลงผลการประชุมโดยระบุว่าวันนี้ตนคณะรัฐมนตรีได้มีการประชุมพิเศษครั้งแรกซึ่งรับทราบถึงความสำคัญต่างๆ โดยคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาการรับทราบร่างร่างนโยบายของรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภา ซึ่งรอยืนยันจากประธานสภาในการกำหนด วันแถลงนโยบาย คาดว่าจะสัปดาห์หน้าจะมีประชุมมติเห็นชอบนโยบายของรัฐบาล ซึ่งสำคัญแก้ปัญหาเฉพาะสี่ด้าน นั่นคือการแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจลดการ รายจ่ายและลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนทั้งในผลักดันโครงการคนละครึ่ง ลดค่าเดินทางการขนส่งและพลังงานขอให้สนับสนุนให้ประชาชนมีการค่าครองชีพลด รายรับรายจ่าย รวมถึงด้านพลังงานเพื่อจะสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนได้ใช้พลังงานอย่างทดแทนมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนข้อสองเรื่องปัญหาความมั่นคงกรณีพิพาทไทยกัมพูชาจะใช้มาตรการทางทหารและทางการทูตควบคู่กันไปเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศไทยและรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทย นะฮะข้อที่สามครับก็คือปัญหาภัยพิบัติธรรมชาตินอกจากต้องรัฐเร่งรัด ทำระบบเตือนภัยป้องกันภัย จะต้องมีการระบบ ปรับปรุงระบบมาตรการความดูแลของประชาชนให้รวดเร็วทันต่อสถานการณ์ซึ่งการแก้กฎระเบียบดักเกณฑ์ต่างๆเพื่อให้เจ้าที่รัฐบาลดำเนินการช่วยเหลือประชาชนโดยสะดวกคล่องแคล่วและสามารถแก้ไขปัญหาประชาชนได้เร็วที่สุดโดยไม่ต้องพึ่งกฎหมายป้องกันรั่วไหลของป้องกันทุจริตคอร์รัปชันนะหรือสแกมเมอร์นะครับซึ่งการสแกมเมอร์ถือว่าเป็น พิภัยจากมิจฉาชีพนะฮะเอาจริงก็น่าติดตามกันนะครับรวมถึงเรื่องภัยเช่นในช่วงของภัยพิบัติช่วงน้ำท่วมนะฮะคลื่นยักษ์สึนามิก็ตามแล้วก็เตือนไปในช่วงในช่วงของในเหตุการณ์ความไม่สงบของชายแดนภาคใต้นะฮะเรื่องราวสำคัญก็น่าติดตามนะฮะคือเป็นอันนี้สำคัญที่สุดก็คือว่าการรักษาความสงบโดยเฉพาะชายแดนไทยและชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งโดยเฉพาะของอีสานตอนในเขตชายแดนนะน่าติดตามด้วยนะครับนะโดยเฉพาะอีสานในด้านตะวันออกนะครับเช่น จังหวัดตราดจันทบุรีสระแก้วนะฮะรวมไปถึงบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะฮะ แปะเขากันไปนะครับเรื่องของภัยก็คือการน้ำท่วมและก็การช่วยเหลือเยียวยานะฮะก็เตือนภัยสัญญาณภัยระดับวัดระดับน้ำนะฮะโดยเฉพาะลำน้ำสาขาต่างๆก็น่าจะด้วยครับเรื่องภัยเรื่องน้ำท่วมอีกปัญหาด้วยข้อสุดท้ายคือการปัญหาภัยสังคมรัฐบาลดำเนินการปราบปรามอย่างแท้จริงเข้มงวดเด็ดขาดการโปรการการค้ายาเสพติดพนันออนไลน์สแกมเมอร์หรือฉ้อโกงประชาชนครับให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนและเรื่องภัยของเศรษฐกิจเจ้าหน้าที่ของรัฐครับละเว้นของปฏิบัติหน้าที่เรื่องนี้ต้องให้ถูกดำเนินคดีอย่างร้ายแรงนะครับจึงต้องขอออกราชการไว้ก่อนนะครับเพื่อดำเนินการคดีอาญาทุกกรณียืนยันว่ารัฐบาลจะเอาจริงผ่านปานได้ได้ครับอย่างไรก็ตามครับมีนโยบายชัดเจนที่ไม่สนับสนุนธุรกิจการพนันไม่มี Entertain Complex ครับหรือบ่อนคาสิโนนะครับไม่มีการพนันออนไลน์ ทุกถูกกฎหมายนะครับเนื่องนอกจากนี้ครับรัฐบาลให้ความสำคัญแก้ปัญหา ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำโดยเฉพาะราคาข้าวมันสำปะหลังและสินค้าเกษตรอีกหลายชนิดซึ่งมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรลดต้นทุนการนำผลิตโดย เฉพาะปุ๋ยครับและป้องกันปราบปรามกระบวนการลักลอบการนำผลผลิตทางการเกษตรครับเพื่อเพื่อนบ้านเข้าให้นะครับให้ประเทศในประเทศไทยโดยถูกกฎหมายนะครับซึ่งราคาสินค้าเกษตรกรเราไม่สามารถเติบโตได้นะฮะ ขณะเดียวกันครับส่งเสริมศักยภาพการเกษตรให้มีเกษตรอัจฉริยะ จะส่งเสริมด้านสาธารณสุขใหม่ครับเพื่อประชาชนทุก กลุ่มทุกวัยเข้าถึงสะดวกและทั่วถึงที่สุดรวมถึงปฏิรูปกฎหมายเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับประเทศไทยรับมือทางเทคโนโลยีครับเปลี่ยนผันไปตลอดเวลานำประเทศไทยเข้าสู่สังคม คาร์บอนต่ำเพื่อสร้างศักยภาพเข้มแข็งของประเทศไทยในเวทีโลกครับ ด้านของนิติบัญญัติครับรัฐสภาจัดให้การประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรัฐธรรมนูญในวันที่จะลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรครั้งหน้าจะมีเกิดขึ้นในปีหน้าครับตนเองได้ฐานะนายกรัฐมนตรีจะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือนครับตั้งแต่หน้าแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาซึ่งคาดว่าจะมีการยุบสภาภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือดังนั้นให้พี่น้องประชาชนให้พวกเราใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายในเดือนมีนาคมอย่างช้าคือต้นเดือนเมษายนนางหลังช่วงสงกรานต์นะฮะซึ่งเข้าอยู่กับคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้กำหนดต่อไป นายกรัฐมนตรีช่วยระบุว่าวันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบตกลงในนามหนังสือกราบเรียนประธานสภา รัฐสภาเพื่อขอแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐบาลที่เรียบร้อยนะครับโดยดำเนินการช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้คาดว่าจะมีกำหนดเวลาในการแถลงนโยบาย สอง วันนะครับซึ่งนอกจากนี้มีการ กรอบระยะเวลาในคณะนายกรัฐมนตรีเอกสารต่างๆโดยประกอบเวลาทำความรวดเร็วและกระชับลดขั้นตอนไม่จำเป็นต้องลดความซับซ้อนมากที่สุด มีความถูกต้องตามระเบียบราชการไปตามทุกประการซึ่งรัฐบาลมีข้อจำกัดเรื่องเวลาดังนั้นทุกหน่วยงานจะต้องรับปรับตัวต้องมีกรอบการทำงานรัฐบาลให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและสามารถแก้ไขกับประชาชนได้มากที่สุดนะครับนอกจากนี้ครับคณะนายกรัฐมนตรี ของตนทุกคนต้องพร้อมทำงานตลอดเวลาหยุดวันหยุดไม่มีทำงานสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์วันละเจ็ดวันสามารถทำได้โดยไม่มีความละล่าละล้างไปใดๆครับซึ่งจะมีการทำงานมิติใหม่ของรัฐมนตรีของประเทศไทยคณะรัฐมนตรีของพี่น้องประชาชนและการประชุมคณะรัฐมนตรีจะเกิดขึ้นตามความจำเป็นไม่จำเป็นต้อง ประชุมสัปดาห์หนึ่งครั้งเพราะหากมีการเรื่องเร่งด่วนผลักดันนโยบายต่างๆเพื่อนำไปสู่พี่น้องประชาชนคาดว่ามีการประชุมคณะรัฐมนตรี มากกว่าหนึ่งสัปดาห์หนึ่งวันนะครับสัปดาห์หนึ่งวันหากมีการจำความจะเป็นเร่งด่วนเพราะแก้ปัญหาประเทศรอไม่ได้ นายกรัฐมนตรีกล่าวทิ้งท้ายว่าวันนี้พวกเราทุกคนได้รับพรจากฟากฟ้าซึ่งความปลื้มปิติซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานกำลังพระทัย จากองค์พระประมุขของชาติพวกเราทุกคนพร้อมและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะรับราชการเข้า บริหารราชการแผ่นดินสนองพระเดชาพระคุณ สนองพระมหากรุณาธิคุณและตอบสนองพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ระหว่างตึกบัญชาการหนึ่งครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าด้านความมั่นคงนายกรัฐมนตรีดูแลหรือไม่ นายกรัฐมนตรีตอบสั้นๆว่าคุณเองเออขณะที่นางสาว ธนนท์ นางสาวธนนท์นะครับธนนท์นะฮะ นางสาวธนนท์นินรามิตรภริยาของนายกรัฐมนตรีมาร่วมให้กำลังใจบอกวันนี้กำลังใจเป็นนายกรัฐมนตรีผู้สื่อข่าวตอบถามปกติว่าเอ่อรัฐนายกรัฐมนตรีนอนดึกหรือไม่ ภริยา บุกระว่านอนดึกทำตนเองต้องนอนดึกเป็นเพื่อนเออนะครับอ่ะก็หลังจากที่นโยบายในขณะนี้ครับเป็นการที่น่าติดตามนะฮะซึ่งตอนนี้ถือว่า เฮ้ยเอาจริงๆนะถ้าผมเป็นแบบนี้ก็น่าอีกด้วยนะถือว่าเป็นนโยบายจริงๆนะฮะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งวันนี้การเป็นการ